กินคีโตยังไงให้ปลอดภัยนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากคราวที่แล้วเนาะคีโตหนึ่งศูนย์หนึ่งที่ยังค้างกันไว้เรื่องเอ่อข้อควรระวังในการรับประทานแบบคีโตนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะครับต้องบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่หันมาทำคีโตเนี่ยจะมีอาการที่เขาเรียกว่า keto flu นะครับ คือเรียกรวมๆนะครับก็จะมีอาการอย่างเช่น เวียนหัวนะครับ ไม่มีแรงนะครับอ่อนเพลียนะครับ ผมร่วงมีกลิ่นปากนะครับ เป็นผื่นประจำเดือนมาไม่ปกติท้องผูก อะไรประมาณนี้นะจะมีเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะเพราะถ้าร่างกายเนี่ยเรากินอาหารเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับแล้วเราย่อยอาหารได้สองเอ่อเราจะย่อยอาหารได้มาเป็นพลังงานสองประเภทนะครับก็คือหนึ่งพลังงานจากน้ำตาลสองพลังงานจากไขมันนะครับ การกินปกติเนี่ยก็คือการใช้พลังงานจากน้ำตาลปกติเลยซึ่งในการกินคีโตเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดคือเราจะมีน้ำตาลที่น้อยมากๆนะครับพูดง่ายๆว่าพอเรากินอาหารเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำตาลใช้หน่อยเดียวหมดแล้วนะครับพอน้ำตาลในร่างกายหมดนะครับเอ่อร่างกายก็พยายามจะไปไปดึงนะครับ ดึงพลังงานส่วนที่ใช้ได้นะครับในที่นี้ก็อาจจะเป็นพวกไกลโคเจนนะครับเอ่อ ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็น เขาเรียกว่ารายละเอียดอีกทีนึงเนาะแต่อันนี้เอาเอาเบสิกง่ายๆก่อนก็คือว่าถ้าน้ำตาลหมดร่างกาย เอาไขมันมาใช้นะครับตรงนี้แหละพอร่างกายเอาไขมันมาใช้เสร็จปุ๊บนะครับร่างกายจะ ไม่คุ้นเคยเนาะต้องบอกก่อนว่าไม่คุ้นเคยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้ร่างกายฉันไม่มีพลังงานนะฉันฉันปกติฉันได้จากน้ำตาลนะอยู่ดีๆน้ำตาลหายไปฉันหมดแรงนะฉันไม่มีแรงนะก็เลยแบบเกิดอาการเวียนหัวน้ำตาลตกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งอาการพวกนี้จริงๆเนี่ยสามารถ ทำให้เบาลงหรือหลีกเลี่ยงได้นะครับด้วยวิธีการที่ผมจะแนะนำก็คือกินคีโตยังไงให้ปลอดปลอดภัยนะครับวิธีการนะครับง่ายที่สุดเลยสำหรับผมก็คือ การเริ่มต้นด้วย low carb high fat นะครับ low carb high fat ก็คือตามชื่อมันเลยนะครับกินคาร์โบไฮเดรตต่ำนะครับแล้วก็ ไขมันมากนะครับการเริ่มต้น low carb high fat นะครับวิธีการง่ายๆเลยก็คือเอ่อ การเขาเรียกว่ากินอาหารเหมือนเหมือนเดิมในในทุกวันนี้แหละครับเพียงแต่นะครับเราตัดคาร์โบไฮเดรตออกครึ่งหนึ่งนะครับในทุกมื้อที่เรากินและก็แทนที่ไปด้วยผักและไขมันนะครับหรือโปรตีนก็ได้นะครับในที่นี้เช่นอะไรนะครับสมมติว่าเรากินข้าวกระเพราใช่ไหมครับข้าวข้าวและกระเพราไข่ดาวเนี่ยวิธีการก็คือเอ่อ เราก็สั่งข้าวกะเพราเหมือนเดิมเลยครับแต่ขอไข่ดาวสองฟองนะครับและตัดข้าวออกครึ่งหนึ่งบอกเจ๊ข้าวเอาออกครึ่งหนึ่งเลยเออประมาณนี้ครับหรือการจะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้าเป็นไปได้ก็กินเกาเหลาก็ได้นะครับกินเกาเหลากับข้าวครึ่งถ้วยก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือถ้ากินก็คือสั่งเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่สั่งพิเศษนะครับให้คือให้ปริมาณผักเยอะขึ้นเนื้อสัตว์เยอะขึ้นและนะครับเรากินเส้นแค่ครึ่งเดียวจากที่เคยกินนะครับอันนี้นี่คือวิธีการเริ่มต้นง่ายๆของ low carb high fat นะครับเราทำอย่างนี้ในทุกมื้ออาหารเลยนะ ทำให้ได้แบบสักห้าวันนะครับ พอครบ ห้า วันแล้วนะครับ สิ่งที่เราทำถัดไปก็คือทำวิธีการเดิมนะครับ เพียงแต่นะครับ จากเดิมที่เราสั่งข้าวกะเพราไข่ดาวสองฟองใช่ไหม แล้วก็ข้าวครึ่งเดียวถูกไหม คราวนี้ที่เราทำเสร็จปุ๊บ ไอ้ข้าวครึ่งเดียวที่เราสั่งเนี่ย บอกเจ๊เอาออกอีกครึ่งนึงที่เราเคยสั่ง นะครับ นึกออกไหมครับ แล้วก็เป็นพิเศษผัดกะเพราหรือพิเศษไข่ดาวเพิ่มก็ได้นะครับ อ่ะ เหมือนกันเลยในกรณี ตัวเกาเหลานะครับ เกาเหลาก็อาจจะสั่งพิเศษนะครับ ข้าวก็ขออีกแค่ครึ่งเดียวนะครับ หรือสั่งมาสองคนใช่ไหม ก็หนึ่งถ้วยกินสองคนอย่างเงี้ย ก็ยังพออนุโลมได้ ก็คือลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงจาก week ที่แล้วอีกครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็จะได้เท่ากับว่า เมื่อผ่านไปประมาณ สิบ วันเนี่ย เราจะเขาเรียกว่า รับประทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยลงนะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นการปรับร่างกายให้เข้าให้เข้านะครับ คือ ห้า วันแรกนะครับ ห้าสิบ อีกอีก ห้า วันถัดมาวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ เนี่ยก็จะเหลือ ยี่สิบห้า ถูกไหมครับ แล้วจากวันที่ สิบ เนี่ยเป็นเป็นต้นไปเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับที่เราจะเริ่มเข้าคีโตแบบ standard ได้นะครับแบบที่แบบเวอร์ชัน standard ได้สบายๆ โดยที่ แทบจะไม่มีอาการนะครับอาการ keto flu ที่ว่านะครับ เพราะว่าร่างกายเนี่ยค่อนข้างคุ้นเคยและกับการเขาเรียกว่าอาการน้ำตาลต่ำมาสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆอาการที่ว่าเนี่ยยังจะสามารถบรรเทาได้ด้วยการรับประทานอาหารกลุ่ม Resistant Starch นะครับ ก็คือกลุ่มใยอาหารนั่นเองถ้าเรียกนะก็คือกลุ่มที่แบบคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายกินเข้าไปแต่ร่างกายย่อยไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้ พอร่างกายเนี่ยย่อยไม่ได้นะครับ แต่จุลินทรีย์ในร่างกายย่อยได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะต่อต่อให้มีคาร์โบไฮเดรตที่เกินเกิน standard นะ มันก็จะไม่ได้กระทบกับการหลั่งคีโตเท่าไหร่ เพราะว่าระดับอินซูลินมันจะไม่พุ่งมากนะ เพราะว่ามันจะทำให้ glycemic response เนี่ยมันมันไม่ peak สูงมาก มันจะขึ้นแบบ ไม่ peak อ่ะเออนั่นแหละนะครับ อันนี้คือ หลักการอธิบายคร่าวๆนะครับว่าการกินไฟเบอร์เนี่ย จะช่วยให้ glycemic response ก็คือระดับ อินซูลินที่เราจะหลั่งสูงนะครับ มันก็จะทำให้ลด peak ให้มันต่ำลงได้นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับ เพื่อลดอาการ keto flu ต่างๆนะครับ ให้ร่างกายได้ปรับตัวภายในแบบ สิบ วันที่บอกมานะครับ ก็อันเนี้ยเป็นคีโตหนึ่งศูนย์หนึ่ง ง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะก็คีโตนะครับมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับง่ายๆนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นไม่ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ แล้วก็ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยทำคีโตอยู่ระยะหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนว่าเออมันก็มันก็ลดได้ดีนะ แต่ในการใช้ชีวิตใน ไลฟ์สไตล์ที่ใช้ในประจำวันเนี่ยบอกตรงๆว่ามันมันไม่ค่อยเข้า ผมก็เลยรู้สึกว่า คีโตเนี่ยไม่ได้เหมาะกับผม ทุกวันนี้ผมก็ทำ low carb high fat เป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีอาจจะไม่เท่าคีโต แต่รู้สึกว่าเฮ้ยลั้นลาชีวิตมีความสุขกินกินอะไรได้หลายอย่างอย่างที่คีโตกินไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่เรานะครับต้องไปพิจารณากันเองว่าเอ้ยการ diet รูปแบบนี้มันเหมาะกับชีวิตเราไหมเพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีวิธี diet ใด ๆ ในโลกนะครับที่เหมาะกับคนทุกคนเราต้องเลือกเองนะครับว่าเอ้ยการ diet แบบนี้เวลาเราลองทำแล้วนะครับให้เรารู้สึกเออ มันโอเคนะผลของมันรับได้เงี้ยอันนี้เราก็น่าทำแล้วมีความสุขมีเอ่อ happy อันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราต้องทำอะไรที่มันฝืนแล้วก็ทรมานแล้วก็แบบไม่มีความสุขอะสำหรับผลลัพธ์ที่เราจะได้แล้วเนี่ยมันมีวิธีอื่นที่ได้อีกมันก็ไม่จำเป็นต้องไปทนทุกข์เนาะอยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ใครมีอะไรสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ถามมาในนี้หรือว่าจะทักในเฟซก็จะมีเพจนะครับมีดีให้กินนะครับก็เข้าไปอ่านความรู้ในนั้นได้เพราะในนั้นเนี่ยจะใส่คอนเทนต์เกี่ยวกับการอ่านนะครับก็คือคนที่ชอบอ่านในนั้นจะมีให้ให้ดูให้อ่านเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ผมก็จะทยอยทำมาเป็นคลิปอยู่ใน YouTube นี่แหละครับเวลาคนที่ชอบฟังนะครับก็จะได้เอาความรู้เข้าไปใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ